Bruno Fernandes! Oh! Wow. Amazing strike! Fernandes brings the
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แมน ยู ชัดๆนะครับรายการที่จะมาซัดกันเฉพาะเรื่องของแมน ยูครับวันนี้เรามาคุยหลังเกมครับในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เอาชนะแบบหืดขึ้นคอเลยครับ2-1นะครับโดยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เจอกันมาแล้วในลีกนะครับ50 เกมครับเวสต์แฮมชนะได้7 ครั้งนะครับแมนยูไนเต็ดชนะไป30 ครั้งแล้วก็เสมอกัน13 นัดครับสถิติเนี่ยโดยรวมอาจจะมองว่าแมนยูนั้นข่มอยู่ลึกๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปว่ากันที่ประเด็นหลังเกมครับเราไปดูจังหวะสำคัญสำคัญในเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับโดยเริ่มแรกนะครับในช่วงแรกนั้นทั้งคู่ยังผลัดกันครองเกมเป็นจังหวะครับแล้วก็จนกระทั่งในนาทีที่ 29 ครับเจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะยิงแฉลบของเบนราม่าครับแล้วก็บอลนั้นไปโดนทางด้านของราเฟลวารานเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าประตูไปเป็นทางด้านของขุนค้อนขึ้นนำก่อน1-0ครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับบังเอิญตอนนี้ครับแมนยูมีเครื่องจักรถล่มประตูนามว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับในนาทีที่ 34 ครับทีมเยือนมาได้ประตูตีเสมอได้สำเร็จครับแล้วก็เป็นการยิงประตู 3 นัดติดต่อกันของ CR7 ในการกลับมาแมนยูรอบนี้ด้วยแหละครับตอนนี้เสมอกันที่1-1ครับ พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับรูปเกมผลัดกันมีช่วงเวลาของตัวเองเป็นบางระยะครับของแต่ละทีมนะครับจนกระทั่งในช่วงท้ายเกมครับทางด้านของผู้ชายคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเจสซี่เดอะคิงที่โซชานั้นส่งลงมาเป็นตัวสำรองครับมีจังหวะตัดเข้าขวาแล้วก็ซัดทะแยงมุมเข้าเสาไกลไปอย่างสวยงามเลยครับพาแมนยูนั้นขึ้นนำในช่วงท้ายเกม2-1นั่นเองครับแต่แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับมีดราม่าเกิดขึ้นครับหลังจากที่ลุคชอนั้นไปทำแฮนด์บอลครับจนผู้ตัดสินนั้นต้องไปเช็ค VAR แล้วก็ให้เป็นจุดโทษครับ หลังจากนั้นมีดราม่าซ้อนดราม่าอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อมาร์คโนเบิลที่ถูกเปลี่ยนลงมาเพื่อที่จะสังหารในจุดโทษลูกนี้นะครับยิงไม่เข้าครับจบเกมเอาชนะไปได้แบบหืดขึ้นคอ2-1เลยครับแหมต้องบอกว่าแฟนบอลทั้งบ้านนี่ลุ้นกันนั่งไม่ติดเลยนะฮะ ทีนี้มาว่ากันที่ประเด็นหลังเกมครับมีหลายประเด็นหลายเรื่องที่น่าพูดถึงนะครับอย่างแรกเลยต้องบอกว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ทางด้านของแม็กทอมนะครับเป็นกลับมาทำงานร่วมกับทางด้านของเฟร็ดเป็นคู่หูแม็กเฟร็ดในแดนกลางอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้แดนกลางของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยเกิดความสมดุลแล้วก็มีความ smooth มากขึ้นเลยนะครับหลังจากที่2คนนี้เนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีในการเล่นเป็นคู่กันนะครับแต่ถ้าหากว่าแยกคนใดคนหนึ่งไปคู่กับคนอื่นเนี่ยโอ้โหมักจะผลงานจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็แฟนบอลหลายๆท่านที่ติดตามมาก็น่าจะเห็นนะครับก่อนหน้านี้ทีนี้มันก็พอมีจังหวะพลาดอยู่บ้างครับแล้วก็โอ้โหมันเป็นจังหวะที่สำคัญเสียด้วยครับหลังจากที่จังหวะประตูแรกนะครับที่เบนราม่านั้นยิงเข้าไปหากใครสังเกตดีๆนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยบริเวณหน้าเบนราม่าเนี่ยก็คือน่าจะเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของทางด้านของเฟร็ดหรือว่าแม็กโทมิเน่แหละครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มิดฟิลด์ตัวรับจะต้องรับผิดชอบก่อนที่จะถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางนะครับแต่ว่าบังเอิญทั้งคู่เลยเนี่ยหลุดตำแหน่งนะครับหลังจาก ติดตัวประกบเองหรือว่ายืนตำแหน่งผิดอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามันมีพื้นที่มากพอที่จะให้เบลลาม่านั้นมีพื้นที่มีเวลาในการสับไกยิงครับแล้วก็สุดท้ายโชคไม่ดีด้วยครับที่บอลมันไปฉลับทางด้านของราฟาเอล วารานแล้วก็ทำให้ทีมเสียประตูในจังหวะนั้นครับอันนี้ก็เป็นจุดผิดพลาดเด่นๆเลยของคู่มิดฟิลด์2คนนะครับในเกมนี้นะครับมาถึงอีกข้อหนึ่งที่ผมสังเกตมาสักระยะแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในนามของทีมชาติหรือสโมสรเองนั่นก็คือตัวของกัปตันครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์เราเนี่ยแหละครับมักจะมีจังหวะอีหยังวะแบบงงๆอะนะฮะบ่อยเกินไปครับคือจะว่ากันตรงๆก็คือมันเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแม็กไกวร์เป็นกองหลังที่มีจุดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับมงบอลดีทั้งมงทำประตูมงเคลียร์หรือว่าการเข้าปะทะต่างๆที่หนักแน่นแล้วก็มักจะแม่นยำนะครับแต่ว่าต้องยอมรับครับว่าในเรื่องของทักษะหรือว่า basic ในการครอบครองบอลของแม็กไกวร์นั้นไม่ใช่จุดเด่นครับแล้วก็เขามักจะมีลูกลนลานหรือมีพลาดง่ายๆให้เห็นครับแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยมีหลายจังหวะเหลือเกินครับมีประมาณ 2-3 จังหวะจะๆนะครับที่เขานั้นออกบอลพลาดบ้างหรือว่าครองบอลแล้วก็สุดท้ายเสียบอลจนเกือบจะทำให้ทีมนั้นเสียประตูนะครับนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ผมคิดว่าน่าจะต้องกำชับกันสักนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นสตาฟหรือเป็นอะไรเงี้ยนะเพราะว่าบางจังหวะเขาก็ดูหวงบอลมากเกินไปหรือว่าเสียดายบอลมากเกินไปจริงๆนะครับทำให้มันเล่นยากนะครับให้เจ้าตัวนั่นแหละนะในการเล่นยากนะครับ ก็เลยบางจังหวะมันก็เลยแบบเอ๊ะปล่อยบอลดีกว่าไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าควรจะทำได้ดีกว่านี้ไหมนะครับมาว่าอันนี้ก็เป็นข้อที่เห็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับที่เห็นระหว่างเกมนี้คราวนี้มาว่ากันถึงข้อดีในเกมนี้กันบ้างครับที่เห็นก็คืออย่างแรกเลยก็คือหลังจากที่ในช่วงกลางสัปดาห์ครับโอ้โหโดนวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยครับในส่วนของการแก้เกมนะฮะหลังจากที่ตอนนั้นเจอกับยังบอยแล้วก็ชื่อชั้นเองเนี่ยเราก็ นักเตะแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราไม่ได้เป็นรองเลยแม้ว่าจะเหลือ10คนนะครับในช่วงครึ่งหลังแล้วก็สกอร์ก็ยังได้เปรียบอยู่แล้วก็จนถึงโดนตีเสมอเนี่ยการแก้เกมต่างๆของโซชามันดูว่า เอ๊ะดูไม่สู้แล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอนี่ทีมยังบอยนะหรือว่าผู้เล่นเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเหลือ10คนแต่ก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ในแง่ของแท็กติกอะไรเงี้ยนะครับก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยในช่วงกลางสัปดาห์เกมนี้ดูเหมือนโซชาจะทำได้ดีขึ้นครับอาจจะไม่ได้แบบแท็กติกอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบว่าเห็นได้แต่ว่าคนที่เขาส่งลงไปสนามเนี่ยมันเห็นเจสซี่ลินการ์ดที่ลงไปแทนพอล ป็อกบานะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า มีประตูในเกมนี้นะครับเจสซี่ลินการ์ดก็ต้องยอมรับว่าเป็นจุดหนึ่งที่โซชาแก้เกมได้ถูกจุดนะครับก็เสริมถอดตัวรุกอย่างป็อกบาที่ไปเล่นหน้าซ้ายเนี่ยนะครับก็ส่งเจสซี่ลินการ์ดลงไปที่น่าจะเล่นได้ถนัดกว่าในตำแหน่งนี้นะครับก็ทำให้ได้ประตูชัยมานะครับในช่วงท้ายเกมทีนี้ไปว่ากันที่อีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นก็คือคนยิงประตูชัยของเราเนี่ยแหละครับก็คือเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยนะครับหลังจากที่กลางสัปดาห์นั้นเพิ่งจะทำแอสซิสต์นรกเลยครับส่งให้คู่แข่งยิงนะครับแล้วก็โดนแฟนบอลนั้นเอาทัวร์ไปลงชุดใหญ่เลยครับต้องบอกว่าหากเป็นนักเตะบางคนอาจจะ กลับมาไม่ได้เร็วขนาดนี้ก็ได้ในเรื่องของสภาพจิตใจต่างๆเชื่อว่ากระทบแน่นอนครับเพราะว่าสื่อสมัยนี้เนี่ยเชื่อว่านักฟุตบอลแล้วก็คนที่ ติดโซเชียลอย่างเจสซี่ ลินการ์ดเขาเห็นอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น comment ต่างๆหรือว่า บทวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาเชื่อว่านักเตะรับรู้ได้ครับแต่ว่าเกมนี้เจ้าตัวลงไปเล่นแล้วก็ดูเหมือนว่าจะ ทำได้ดีด้วยนะครับต้องชื่นชมในเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็การกลับมาจากภาวะที่ ยากลำบากในช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเองนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ยอมใจเจ้าตัวด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของเจสซี่ ลินการ์ดแล้วกันที่สามารถกลับมาได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้วครับนั่นก็คือการเซฟจุดโทษของดาบิด เดเคอานั่นเองครับหลังจากที่เซฟจุดโทษได้ในครั้งนี้ของดาบิด เดเคอานะครับก็เป็นการเซฟจุดโทษในพรีเมียร์ลีกนะครับตั้งแต่ ในรอบกว่า7ปีเลยทีเดียวครับหลังจากที่ครั้งล่าสุดในเดือนตุลาคมปี 2014 เนี่ยเขาก็เซฟได้ในครั้งนั้นนะครับแล้วก็คนที่ทำฟาวล์แล้วก็เสียจุดโทษครั้งนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับก็ลุคชอนะครับเต้าอ้วงคนเดิมคนเดิมคนดีคนนี้เนี่ยแหละฮะก็คราวนี้ก็เป็นลุคชออีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมนี้ที่เสียไปก็ถือว่า มั่นใจสุดๆเลยครับดาบิด เดเคอาหลังจากที่เกมก่อนๆหน้านี้ก็มีช็อตเซฟมหัศจรรย์ให้เห็นนะครับในเกมกับวูฟที่เซฟจ่อๆ2จังหวะติดนะครับก็ถือว่าชั่วโมงนี้ดีนเฮนเดอร์สันก็เหนื่อยหน่อยนะครับในการที่จะกลับมาแย่งโอกาสในการลงสนามเป็นมือหนึ่งนะครับแม้ว่าโซชาเองเพิ่งจะบอกว่าเขายังเลือกไม่ได้ว่าจะให้ใครเป็นมือหนึ่งแต่ถ้าเทียบฟอร์มกันณนาทีนี้เนี่ยโอ้โห DKR ต้องบอกว่ามั่นใจสุดๆแล้วก็ฟอร์มดีมากๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็นี่ก็เป็น บทสรุปครับในเกมนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่มันยากลำบากเหลือเกินในการจะชนะคู่แข่งแต่ละเกมเนี่ยแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ครับแล้วก็หวังว่าออกสตาร์ทมาได้ 3-4 เกมเนี่ยนะครับหวังว่า ทีมงานสตาฟต่างๆโอเล่เนี่ยจะได้บทเรียนในข้อผิดพลาดต่างๆเอาไปแก้ไขในนัดถัดไปนะครับเพราะว่ากันตามตรงเนี่ยฟอร์มของแมนยูตอนนี้มันยังไม่สม่ำเสมอเลยครับบางนัดดีบางนัดตกลงไปอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโชคยังดีที่เราสามารถเก็บ3คะแนนได้ในเกมที่ยากลำบากแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับผมแต่ว่าโดยรวมก็ต้องปรับพอสมควรเมื่อหากที่จะไปเทียบกับทีมอื่นๆนะครับในกลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนซิตี้เองถึงแม้ว่าจะสะดุดแต่ว่าฟอร์มเขาดีมากๆนะครับหรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเองนะครับต้องบอกว่าถ้าเทียบมาตรฐานฟอร์มการเล่นเนี่ยเรายังเป็นรองอยู่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าโชคดีที่ยังเก็บคะแนนได้นะครับนี่เป็นบทสรุปของเกมนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกที EP หน้าในเกมถัดไปครับหลังเกมในลีกนะครับเราก็จะมีไฮไลท์มี จังหวะสำคัญสำคัญมาให้ดูแบบนี้นะครับแล้วก็มีอะไรก็ comment พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่มุมมองหนึ่งของแฟนผีคนหนึ่งเท่านั้นครับอาจจะผิดหรือถูกหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร comment พูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้ครับผมวันนี้ก็ผมเอกเนกลาไปก่อนกับแมนยูชัดๆใน EP นี้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID.